สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฮานอยนะคะเนาะอ่ะมาดูผลสักหน่อยนะคะ อ่ะฮานอยพิเศษนะคะออกกันที่626นะคะเนาะอ่ะเพื่อนๆได้ตามกันไหมเอ่ยนะคะ ข้างล่าง21นะคะเนาะ อ่ะเข้าเต็มๆนะคะเข้า6226เนาะ แอดมีที่62เนาะ แอดให้เพื่อนๆที่29 26 80และ82นะคะส่วนที่เหลือๆนี้แอดแต้มสีไว้นะคะเนาะแต่แอดก็ ไม่ได้เน้นนะคะแอดเน้นแค่1 2 3 4ชุดนะคะที่เป็นขีดสีแดงนะคะเนาะ อ่ะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ตามกันอยู่เนาะ อ่ะวิ่งพิเศษนะคะแอดให้เด่นกับ อ่ะเด่นที่2รองที่1เนาะ เข้าโซน2นะคะ ชุดเด่นของเราวันนี้เนาะ อ่ะเข้าไปกันเต็มๆนะคะ เนาะอ่ะเรามาดูสูตรพิเศษกันนะคะ อ่ะ เข้ากันไป นะคะในโซนวิ่งที่2นะคะเด่น2รอง1ถูกกันในชุดเด่น2นะคะ ก็คือ26ทั้งบนและล่างนะคะเนาะ อ่ะเราถูกไปทั้งบนและล่างนะคะ เด่น2นะคะในชุดนี้นะส่วนในชุดคู่นะคะ เข้าเต็มๆนะคะ แอดเลือกให้กับเพื่อนๆไว้นะคะเนาะที่62นะคะ อ่ะเสียดายนะคะ21เราไม่ได้เลือกไว้ให้เนาะ มาอยู่ในโซนนี้นะคะ21เนาะ ขออภัยจริงๆนะคะแอดไม่ได้เลือก21ให้แอดไปเลือก29 80และ28นะคะ อ่ะมาดูปกตินะคะ อันนี้ ตองเลยนะคะออกตอง นะคะตอง3เนาะ เบิ้ลเบิ้ลของแอดไม่มีนะคะแอดมีเบิ้ลเบิ้ลที่55 77 44 99แอดเลือกเบิ้ลที่99ให้กับเพื่อนๆเนาะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ไปออกแต่ก็ไม่ถูกอยู่ดีนะคะเพราะว่าไปเบิ้ลออกที่33เนาะ ส่วนเลขล่างนะคะ อ่ะ39แอดไปเลือกสาย29ให้กับเพื่อนๆนะคะ2992มาโผล่ชุด3993นะคะเนาะ เฉียดกันไปเนาะคะ1แต้มเนาะไม่งั้นเราอาจจะถูกในโซนล่างนะคะส่วนชุดวิ่งเด่น5ไม่มา1ไม่มา7ไม่มาอันนี้หลุดเนาะหลุดนะคะชุดวิ่งหลุดส่วนชุดนี้เข้านะคะ อันนี้หลุดนะคะ ส่วน VIP อ่ะมาดู VIP กันเลยเนาะ ออกกันที่4 4 6 ข้างล่าง 96 นะคะ อ่ะ แอดให้เพื่อนๆเด่นที่ 9อ่ะเด่นที่ 4 รอง 9 อันนี้มานะคะ เข้าโซนวิ่งเด่นของเรานะคะเนาะ อ่ะถูกกันไปนะคะในชุดนะ ถูกที่ชุดบนคือ 4 ถูกที่ 9 คือล่างนะคะ ส่วนในคู่ชุดเนาะแอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ ไม่มีนะไม่ได้เลือกให้ก็คือ 64 นะคะ เนาะ และ 96 แอดไม่มีนะคะ เนาะก็ขออภัยนะคะแอดไปเลือกที่ 94 นะคะเนาะ เท่ากับว่าวันนี้เราถูก1หน่อยนะคะก็คือหน่อยพิเศษนะคะ อ่ะเพื่อนๆนะคะแอดบอกให้กับเพื่อนนะคะว่า4ชุดที่แอดเลือกนี้สามารถไปเล่นได้ทั้งหมด3หน่อยนะคะเนาะ อ่ะมี29 62 80และ82 4ชุดนี้ สามารถไปซื้อได้ทั้งหมด3หน่อยนะคะ นะ เพื่อนๆก็ นะคะ อ่ะมาดูชุดแรกกันเลยนะคะวันนี้ อ่ะ วันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มชุดแรกกันเลยนะคะเริ่มกันที่ โซน7นะคะ74นะคะ75นะคะ76นะคะ และ77นะคะโซน8นะคะ84นะคะ85นะคะ86นะคะ และ87นะคะโซน9นะคะ94นะคะ95นะคะ96นะคะและ97นะคะเนาะ อ่ะโซนนี้จะเป็นโซน ในชุดนี้นะคะ อ่ะ ขอเพิ่มเลขนิดหนึ่งนะคะขอเพิ่มกันอยู่ที่ โซน6นะคะ63นะคะ63 66นะคะ และก็ อีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ โซน3นะคะ34 32นะคะ38นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ61นะคะ65นะคะ 58นะคะ อ่ะท่านใดชอบเบิ้ลๆนะเบิ้ลๆนะแอดจะเขียนเบิ้ลๆนะคะ อ่ะเบิ้ลๆมีโซนนะคะที่เบิ้ลๆนะก็จะมีอยู่ที่44นะคะ11นะคะ22นะคะ55นะคะ66นะคะ อ่ะ เลขเบิ้ลในวันนี้มีโซนนี้นะคะเนาะท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลติดไว้เนาะอ่ะ เบิ้ลเบิ้ลนะคะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลก็จัดนะคะเนาะอ่ะ มาดูโซนเลือกกันวันนี้นะ เลขวิ่งเด่นนะคะ แอดขอเปลี่ยนปากกานิดนึง วิ่งพิเศษวันนี้นะคะติดอยู่ที่8 7 6นะคะ6 8 7นะคะวันนี้เนาะโซนต่อมานะคะ3 2 1นะคะ ติด3ติด2ติด1อ่ะโซนต่อมานะคะ6 1 3นะคะ อ่ะติด1ติด6ติด1ติด3กันนะวันโซนนี้นะคะเนาะอ่ะเลขที่แอดจะเลือกให้วันนี้นะคะ อ่ะเปลี่ยนสีกันนิดนึงเนาะ เด่น นะคะ เด่นวันนี้ขอเลือกโซนที่ติด6นะคะเนาะ6 เด่น6ลอง7นะคะ เด่น6ลอง7แอดขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ72นะคะ อ่ะขอเพิ่ม72เนาะขออภัย และ92นะคะ อ่ะแอดขอเพิ่มในโซนนี้นิดหนึ่งนะคะ อ่ะมาดูปกตินะโซนที่จะมานะคะวันนี้ติดอยู่ที่ 3และ1นะคะเนาะ เด่นนะคะ รองนะคะ เด่น3รอง1นะวันนี้ อ่ะส่วน VIP นะคะ ติด6นะคะ6และ3นะคะ เด่นนะคะ เด่น6รอง3กันนะคะวันนี้เนาะอ่ะ เพื่อนๆเห็นเลขกันแล้วนะมาเลือกเลขสีกันเลยนะคะวันนี้ ชุดแรกนะคะขอเลือกกันอยู่ที่63นะคะ72นะคะ และก็94นะคะ83นะคะ65นะคะ58นะคะ92นะคะ และ แอดกำลังนึกนิดนึงนะคะเนาะ64นะคะ64แอดมีไหม แอดลืม64หนึ่งตัวนะคะเนาะ เผื่อมาหนึ่งนี้นะคะ ติดเอาไว้นะคะเพื่อนๆ เผื่อมาตัวเดิมนะคะเนาะ64นะคะ และ86นะคะ85อ่ะ เรียบร้อยวันนี้นะคะ สีที่แอดเลือกวันนี้จะมีประมาณโซนนี้กันเลย เลขที่แอดเลือกวันนี้นะคะ ที่63นะคะ94นะคะ65นะคะ และ และ 6และก็ 72นะคะ วันนี้แอดเลือกโซนนี้ให้กับเพื่อนๆอันนี้ท่านใดชอบก็ ติดไปนะคะเนาะ ก็คือกันนะคะ ติดกันกันไปเนาะ เดี๋ยวแอดจะลาคลิปนี้ไปเพื่อนๆได้รับชมนะคะเพราะว่าแอดลงสายนะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจกับแอดมาโดยตลอดนะคะ วันนี้เราจะมารวยกันต่อเนาะปังๆหมานๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ